มีความรู้สึกว่าคอมันเล็กไปนิดนะครับพอติดแล้วมันก็จะอึดอัดหน่อย อารมณ์ก็คง คนละอย่างกันมั้งครับ เพราะว่าอย่างลูกตาลลอยแก้วเนี่ยพระเอกอยากจะแต่งงานกับนางเอกแต่นางเอกไม่ค่อยชอบขี้หน้าเราเท่าไหร่ แต่ว่าเรื่องนี้คือทั้งสองคนไม่ค่อยอยากแต่งงานด้วยกันแต่แต่งเพราะเหตุจำเป็น
อีสารวีช่วงโชติกำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ อย่าพลาดชมทุกคืนวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ค่ะ
คืนนี้แล้วนะคะ ที่แฟนๆภาพยนตร์จีนจะได้ชมมาดเซียนของพระเอกรุ่นใหญ่อย่างเซียเสียน ในภาพยนตร์จีนชุดเรื่องใหม่คมเฉือนคมคืนยุทธจักรเซียนค่ะ
คมเฉือนคมคืนยุทธจักรตอนแรกวันนี้มีการเปิดตัวละครสำคัญให้ได้รู้จักฝีไม้ลายมือของบรรดาเซียนแต่ละคนโดยเฉพาะ
为什么要做你钱的戏？
หลงซื่อซึ่งรับบทโดยเซี่ยเสียนนั้นคงต้องถูกอกถูกใจคอหนังจีนทั้งหลายแน่นอนค่ะ
因为你最擅长的是。
เพราะเขาจะงัดกลเม็ดเอาชนะคู่ต่อสู้ได้อย่างน่าติดตาม นอกจากตัวนักแสดงแล้ว ทีมงานก็ได้ทุ่มทุน ยกกองไปถ่ายทำกันที่เมืองฉางชุน
出江湖，
สาธารณรัฐประชาชนจีน
为了制作认真，
ที่มีอากาศหนาวเย็นอุณหภูมิติดลบถึงสิบองศาเซลเซียส
摄制队远赴中国东北长春实地昼夜，
พื้นที่ปกคลุมด้วยหิมะ
力求做得更好。
ทำเอาบรรดานักแสดงเจ้าบทบาททั้งหลาย เกือบต้องยอมแพ้ให้กับอากาศหนาวเย็นจนแทบจะพูดไม่ออกหรือบางฉากเซี่ยเสียนเองต้องลงไปคลุกกับหิมะอีกด้วยค่ะ
我们估计《切芒之王重出江湖》全剧的拍摄时间大约是四千小时，
อย่าลืมติดตามคมเฉือนคมคืนยุทธจักรเซียนเสนอเป็นตอนแรกคืนนี้หลังละครลูกตาลลอยแก้วค่ะ
全体工作人员，包括临时演员在内，动用。
สมาพันธ์ภาพยนตร์แห่งชาติก็ได้มีการเลือกตั้งนายกสมาพันธ์คนใหม่ในวันนี้ค่ะ
หลังจากดำรงตำแหน่งนายกสมาพันธ์ภาพยนตร์แห่งชาติมาถึงสองสมัย นายสุภพพิสิทธิ์วุฒินันท์ก็ต้องอำลาตำแหน่งตามวาระ และสมาพันธ์ภาพยนตร์แห่งชาติก็ได้จัดการเลือกตั้งนายกสมาพันธ์ภาพยนตร์คนใหม่ขึ้น ในการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด บ่ายวันนี้ที่โรงแรม The Emerald ค่ะ ผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงตำแหน่งนั้นมีด้วยกันสองท่านคือ คมอัคเดชและอภิชาติหาลำเจียก ซึ่งหลังจากการลงคะแนนเสร็จสิ้นลงแล้วผลปรากฏว่านายคมอัคเดชได้รับคะแนนเสียงสูงสุด และเป็นผู้ดำรงตำแหน่งนายกสมาพันธ์ภาพยนตร์คนต่อไป
ฐานะที่
โดยได้วางนโยบายหลักๆในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับภาพยนตร์ไทยไว้สองเรื่องค่ะ
สมาคมสมาพันธ์ภาพยนตร์หนึ่งเราต้องช่วยตัวเอง ก่อน และสองเราต้องขอให้รัฐบาลเนี่ย สนับสนุนหนังไทย ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม
พกดีกรีนักร้องดีเด่นสยามกลการและประสบการณ์ทางดนตรีร่วม สิบ ปีมาเป็น Flower Gate อัลบั้มเพลงชุดแรกของเกษราปรีดาสุริยชัย แถลงข่าวเปิดอัลบั้มกันไปเมื่อบ่ายวันนี้ โดยมีทีมงานเบื้องหลังที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดี อย่างรามจิติหงสกุล มาร่วมเล่าถึงงานเพลงชุดนี้ ซึ่งมีความพิเศษอยู่ตรงที่แนวดนตรีนั้นมีให้ฟังกันหลากหลายประเภททีเดียวค่ะ
ไม่อยากให้ฟังสิบเพลงแล้วคล้ายๆกันหมด อยากให้รู้สึกว่าเหมือนกับ อ่านหนังสือสิบเล่ม ในฟีในความรู้สึกที่แตกต่างกัน
เนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลก ขอเชิญชวนทุกคนช่วยกันดูแลและรักษาสิ่งแวดล้อม ขจัดมลพิษเพื่อสุขภาพร่างกายที่ดีและสังคมที่น่าอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ